สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายปิยวัฒน์คำดี เลขที่หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่
ดิฉันนางสาวรุ่งนภาคำแสนเลขที่สิบเก้า
ดิฉันนางสาวแสงระวีจิตตรงเลขที่ ยี่สิบสาม
ดิฉันนางสาวพิชการหิวไทยเลขที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอการสำรวจสื่อผู้ใช้ออนไลน์หลักของนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มประชากรก็คือนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มตัวอย่างนะคะก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ชั้นละ สามสิบ คน ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คนค่ะ
การสำรวจข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว เราสำรวจข้อมูลด้วยแบบ Google Form ค่ะ
ผลการ ผลการวิเคราะห์และสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนผู้ใช้สื่อออนไลน์ของนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว ดังรูปค่ะ
จากผลการสำรวจจำนวนผู้ใช้สื่อออนไลน์หลักของนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า สื่อออนไลน์หลักที่มีผู้ใช้มากที่สุดคือ Facebook จำนวน เจ็ดสิบ คน รองลงมาเป็น Instagram จำนวน หกสิบสี่ คน และสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆจำนวน สี่สิบสอง คน TikTok จำนวน สามสิบเก้า คน และสื่อออนไลน์หลักที่มีผู้ใช้น้อยที่สุดคือ Twitter จำนวน ยี่สิบสอง คน รวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด คน พวกเราขอกราบขอบพระคุณคุณครู Kantapong หมันดี ที่ให้การสนับสนุนและคำแนะนำเกี่ยวกับการสำรวจนี้ และต้องขอบคุณผู้ตอบแบบสำรวจทุกท่านที่ให้ความร่วมมือมาณที่นี้ ขอบคุณครับ